เปียมาเปียมา
เปียมาอยากจะ
สบายดีหมู่เพื่อนหมดทุกคน มื้อนี้พวกเราจากหมู่คู่และทีมงานเมตตาธรรมนำชีวิต ได้รับข่าวมาว่า พ่อตู้สมพร สิทธิประเสริฐ อยู่บ้านทองลุ่ม เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบาง พ่อเฒ่าสมพร สิทธิประเสริฐ อยู่ผู้เดียว เป็นเวลาหลายปีแล้ว ซึ่งในตอนนี้อายุของเพิ่นก็ได้ เจ็ดสิบแปด ปีไปแล้ว เมื่อได้ยินข่าวลือดังนั้น พวกเราจากทีมงานเมตตาธรรมนำชีวิต ก็ได้ลงเบิ่งสภาพพ่อเฒ่าตัวจริง
แต่ว่า ยามริกะมะบ่หรือว่ายาม แต่ว่าเรื่อยกูรบ่ที่นี่แต่เมื่อสภาพยัดก็
โอ้ ก็มันเร่งก็เร่งโอ้บรื้อสังกะสีเลย
อ๋อ
เซ่
ก็หักไปจารได้กะมะ
เร่งเซ่ อืม
กะมะก็ไปจาร
กะมะก็จารจำ
<laughs> เจ็บแค่ยันว่าแต่มันรู้ก็เลยมันเออโจเออ
จารเออ กะมะส่วงส่วง ส่วงเยอะนี่เออส่วงสินายนี่
เออ
ก็
เมื่อได้รู้ความเป็นจริงแล้ว ที่พ่อตู้สมพร สิทธิประเสริฐได้เว้ามา พวกเราก็สามารถเข้าใจความทุกข์ยากของพ่อตู้ได้ ยามฝนตกก็แทบจะอยู่บ่ได้เลย
เปียมาเปียมา
เปียมาอยากจะ
อ่า
ยังจะ
ยังเออครับน้ำเมอฮักเกอันนี้
ย่อยนะ
ตุกยังไง
ยังเกกายลมเยอะแล้วก็ อ่ะน้ำเมอเลยย่อยเยอะย่อยเยอะ น้ำเมอก็มาก่อนกูหมดเลย
เหยาะบึ้งว่าทีมงาน อีนะที่ ปลุกระดมเหยาะ
น้ำเมอน้ำเมอก็จะย่อยเยอะตรงนี้นะ
ซึ่งในตอนนี้ร่างกายของพ่อตู้ก็บ่ค่อยแข็งแรงคือแต่ก่อน ยามนอนก็ลำบาก ยามลุกก็ลำบาก หนึ่งมาร่างกายของเพิ่นก็เฒ่าลงเรื่อยๆ แถมหนักไปกว่านั้น ขาข้างหนึ่งและมืออีกข้างหนึ่งของเพิ่นก็เป็นรอย ซึ่งยกบ่ได้แล้ว และตอนนี้ไปไสมาไสก็ลำบาก แม้แต่จะลุกเฮ็ดของอยู่ของกินก็แทบจะบ่ไหว แต่ก็ต้องจำใจต้องเฮ็ด พ่อตู้สมพร สิทธิประเสริฐผู้นี้ น่าสงสารหลาย อยู่ในเรือนของเพิ่นนี้ทั้งผ้าเสื่อ ผ้าห่ม และเครื่องนุ่งใส่ก็บ่ค่อยมี ສະນັ້ນຈຶ່ງຂໍວອນຜູ້ໃຈບຸນ ຜູ້ທີ່ມີນ້ຳໃຈຢາກຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ຕູ້ສົມພອນ ສິດປະເສີດຜູ້ນີ້ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ພົວພັນກັບທີມງານຂອງພวกเฮาได้ และพวกเฮาจากตัวแทนทีมงานเมตตาธรรมนำชีวิต ได้ลงเยี่ยมยามพ่อตู้ในเทื่อนี้ ก็ได้มอบปัจจุปัจจัยเล็กๆน้อยๆให้แก่พ่อตู้เป็นล่วงหน้า ถ้าหากท่านใดอยากร่วมบริจาคให้แก่พ่อตู้สมพรผู้นี้ ก็สามารถติดต่อพัวพันกับทีมงานของพวกเฮาได้ที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้เลย หรือถ้าหากผู้ใดอยากร่วมบริจาคเป็นปัจจุปัจจัยก็สามารถโอนเข้าในบัญชีนี้เลย ขอขอบใจทุกๆคนที่ร่วมไม้ร่วมมือร่วมบริจาคให้แก่สังคม ขอขอบใจ